แล้วตอนนี้นะคะไอซ์ก็อยู่ที่ร้าน Voodoo Cafe Thinking Space ค่ะ เขาบอกว่าที่นี่นะคะ เป็นคาเฟ่ในฝันเลยค่ะ เป็นบรรยากาศสวนสวยสไตล์ยุโรปผสมผสานกับความวินเทจค่ะ ไม่ว่าจะเดินไปจุดไหนก็คือถ่ายรูปสวยทุกจุดจริงๆค่ะ ทุกมุมนี่คือแบบมีการตกแต่งหลากหลายสไตล์นะคะ รวมไปถึงอาหาร อาหารเขาก็บอกว่าที่เนี่ยมีหลากหลายเมนูให้เลือกเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าค่ะ ว่าจะหลากหลายขนาดไหน
Voodoo Cafe Thinking Space นะครับเป็นร้านสไตล์คาเฟ่นะครับผมที่ว่าให้ลูกค้ามาพักผ่อน relax สบายๆนะครับกินกาแฟแล้วก็ทำงานไปแล้วก็ดูสวนให้แบบผ่อนคลายอะไรประมาณนี้ครับผม วูดูที่แปลว่าเวทมนต์นะครับผมเวทมนต์นี่คือประมาณว่าถ้าคุณลูกค้า มาก็คือเหมือนมนต์สะกดนะฮะมนต์สะกดแล้วก็แบบสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าแล้วก็อีกความหมายหนึ่งก็ที่แปลว่าภาษาอาหรับที่แปลว่าวูดู วูดูที่หมายถึงว่าการทำน้ำละหมาดของคนมุสลิมนะครับผมก็คือว่าก่อนที่จะปฏิบัติศาสนกิจหรือว่าการละหมาดนะครับผมก็คือต้องทำน้ำละหมาดก่อนอะไรประมาณนี้ครับผมของที่ร้านตอนนี้นะครับผมมีทั้งหมดห้าโซนนะครับผมโซนแรกก็จะเป็นโซนอาหารโซน restaurant นะครับผมแล้วก็มีโซนคาเฟ่ ครับผมแล้วก็มีโซนพิซซ่านะครับโซนโมโดคือโซนที่นี่นะครับผมโซนที่นี่แล้วก็มีโซนอาคารใหม่เป็นชั้นสองนะครับผมทุกโซนห้าโซนนี้คือคุณลูกค้าสามารถทานเครื่องดื่มอาหารพิซซ่าอะไรก็คือสั่งได้เหมือนกันหมดครับผมอาหารมีทั้งหมดสี่ครัวนะครับผมก็มีเป็นครัวอีสานนะครับผมครัวไทยนะครับครัวยุโรปแล้วก็ครัวพิซซ่านะครับผมก็คือว่าของทางร้านก็จะมีของ ซี พี นะครับผมได้รับมาตรฐานอย่างเช่นมีนมแล้วก็มีไก่นะครับผมซึ่งไก่เราเนี่ยก็คือ ต้องได้รับมาตรฐานจากเครื่องหมายฮาลาลนะครับผมซึ่งทางร้านเราคือขอเครื่องหมายฮาลาลเพื่อที่ว่าชาวมุสลิมนะครับผมจะได้แบบมั่นใจในการเลือกที่จะทานอาหารที่ร้านเรานะครับผม
แล้วตอนนี้นะคะไอซ์ก็นั่งอยู่นะคะ เป็นห้อง private ของร้าน Voodoo Cafe Thinking Space ค่ะ แล้วด้านหน้านี่ก็คืออาหารของที่ร้านค่ะ และอย่างที่บอกไปนะคะว่าร้านนี้เขาก็จะมีหลากหลายรูปแบบหลากหลายเมนูด้วยกัน แต่เครื่องดื่มที่ไอซ์รู้สึกสนใจเป็นพิเศษนะคะ ก็จะเป็น สอง เมนูนี้ค่ะ เมนูนี้ค่ะ เขาบอกว่าเป็นเมนูที่ให้ทางลูกค้านะคะ ประกวดตั้งชื่อเก๋มากจริงๆไม่เคยเจอเลย ชื่อเมนูว่า Mint Mellow Snow Queen Frappe ค่ะ ชื่อเก๋มากจริงคำว่า Mellow นี่ก็ขอเดาว่ามาจากมัชเมลโล่ที่อยู่ข้างบนนะคะ และอีกเมนูหนึ่ง ที่รู้สึกสนใจมากก็คือเมนูนี้เพราะว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ก็คือนมสดปั่นอินทผลัมค่ะ เราก็เคยเห็นนะเนาะที่เขาขายกันแบบทั่วไปก็จะเป็นผลไม้ของทางมุสลิมค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเขาก็มาปั่นกับนมสดเออเก๋มากเลยไม่เคยเห็น ไม่ได้หวานมากจนเกินไปนะคะ ก็เหมือนกับได้ความหวานจากอินทผลัมเนาะซึ่งจริงๆอ่ะคืออินทผลัมก็ต้องบอกว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ชนิดหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ เอามาปั่นกับนมก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งแล้วนอกจากสองเมนูนี้นะคะ ทางร้านเขาก็จะมีเครื่องดื่มอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีเมนูเยอะมาก ส่วนอาหารเกือบครบทุกสัญชาติเลยอะว่าง่ายๆ มีอาหารไทย อาหารยุโรป แล้วก็อาหารอีสานค่ะ มาเริ่มที่เมนูนี้เลยค่ะ เป็นข้าวหมกไก่นะคะ ความพิเศษของเขาคือเขาใช้ข้าวหอมมะลินะคะ ผสมกับข้าวของอินเดียที่ชื่อว่าพัสมาตีค่ะ นี่ก็จะเห็นว่าความแตกต่างของข้าวนะคะ ก็คือเม็ดของข้าวก็คือจะยาวกว่าข้าวหอมมะลิของบ้านเรา ส่วนไก่นะคะ พี่เคก็บอกว่าทางร้านเลือกใช้ไก่สดอนามัยจากทาง ซี พี นะคะ สดสะอาดปลอดภัย แล้วก็ได้มาตรฐานฮาลาลแน่นอน ที่สำคัญก็จะได้น้ำหนักไก่ที่เท่ากันทุกชิ้นเลยค่ะ ข้าวมันเรียงเม็ดกำลังดีค่ะ แล้วพอมากินกับไก่ที่หมักเป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะคะ ก็เข้ากันได้ดีมากๆเลยค่ะ มาถึงจานต่อไปนะคะ พิซซ่าหน้าเนื้อรวมค่ะ ที่เขาเรียกว่าเนื้อรวมนะคะ เขาบอกว่ามีเนื้อเนาะ แล้วก็มีเนื้อไก่ แล้วก็มีแฮมไก่ด้วยค่ะ ส่วนแป้งของที่นี่นะคะ เขาบอกว่าเป็นแป้งโฮมเมดด้วยนะคะ เป็นพิซซ่าแบบว่าแป้งบางแต่ว่าหน้าเขาคือไม่บางเลยค่ะ นี่คือที่เห็นนูนๆนี่คือมีชีสแล้วก็มีเนื้อแล้วก็เนื้อไก่แล้วก็แฮมไก่ คือเน้นๆล้วนๆเลยนะคะ มาต่อกันที่จานนี้ค่ะ เป็นเซอร์ลอยสเต็กเนื้อออสเตรเลียนะคะ ชิ้นใหญ่น่ากินมากๆ แล้วก็ซอสเกรวี่สูตรพิเศษของทางร้านด้วยค่ะ มันนุ่มมากเลยค่ะ มันไม่เหนียวเลยอะอร่อยมากๆ แล้วก็ซอสเกรวี่เขาจะมีความเข้มข้นแล้วก็ข้นกว่าที่เราเคยกิน คือรสจัดด้วยอร่อยมากๆเลย คือจิ้มเข้าไปแล้วแบบเข้ากับเนื้อดีๆอะ ส้มตำหลอด อันนี้คือข้องใจมากว่าทำไมคือส้มตำหลอด อยากรู้มากไม่กินคือไม่ได้ ที่เขาเรียกส้มตำหลอด เพราะว่าหน้าตามันเป็นแบบนี้ เขาเอามะละกอกับแครอทมาห่อคล้ายๆแบบเหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอดอะค่ะ นี่ค่ะ เป็นความแปลกใหม่ที่เราไม่เคยกินมาก่อน มันก็เข้ากันดีอีกแบบนึงนะ มันก็เหมือนการกินก๋วยเตี๋ยวลุยสวน แต่ว่ามาในรูปแบบของส้มตำก็คือใช้มะละกอกับแครอทแทน น้ำส้มตำจะว่าไปคือก็ถึงรสถึงชาติค่ะ อร่อยเลยล่ะ นอกจากนี้ยังจะมีเมนูอื่นอีกนะคะ บนโต๊ะก็จะมีเป็นแกงเขียวหวานเนื้อน่องลายกับโรตีค่ะ เนื้อน่องลายมาแบบชิ้นใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่ากุ้งแม่น้ำได้กันไปตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เลย นอกจากเมนูบนโต๊ะนี้นะคะ ก็คือยังมีเมนูอีกเยอะมากๆ และอย่างที่บอกว่าเขามีเมนูทั้งไทยทั้งแบบยุโรปทั้งอาหารอีสานแบบนี้ก็มี ยังไงก็อยากจะให้คุณผู้ชมมาลองทานกันที่นี่ดูนะคะ รับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวังค่ะ
ทางร้านตอนนี้มีมาตรการป้องกันโควิดก็คือว่ามีจุดบริการลูกค้าคือเป็นจุดตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าร้านแล้วก็สแกนไทยชนะนะครับผมแล้วก็มีเว้นระยะห่างของโต๊ะตามที่รัฐบาลแจ้งไว้นะครับผมทางร้านเรานะครับผมตั้งอยู่ที่หนองจอกนะครับซอยมิตรไมตรีหกทับสี่อยู่ตรงข้ามสนามฟุตบอลหนองจอกวิทยานุสรณ์นะครับเปิดแปดโมงเช้า ปิดสองทุ่มนะครับแล้วก็ last order ทุ่มครึ่งครับผมเปิดบริการทุกวันครับเป็นช่องทาง Delivery นะครับผมผ่าน ไลน์ Official ของร้าน Voodoo Cafe นะครับผมก็คุณลูกค้าสั่งได้ก็ต่อเมื่อคุณลูกค้าสั่งครบหนึ่งร้อยบาทก็คือจะส่งฟรีสิบกิโลนะครับผมแล้วก็ถ้าเกินสิบกิโลก็จะคิดเป็นกิโลละยี่สิบบาทนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณลูกค้า เกินกว่านั้นนะครับก็สามารถสั่งผ่านวงในได้เหมือนกันครับเป็น ไลน์ แมน นะครับ